สวัสดีครับอยู่กับต้อมนะครับต้อมจะพาไปก็ขอสวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนนะครับไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าเนาะ วันนี้ก็มาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องด้วยเนาะช่องต้อมจะพาไปนะใครที่กำลังจะเริ่มตกปลาหรือตกปลาแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมการตกในวันนี้เราก็จะเป็นหนอนนะครับผม ก็จะกลับมาเดินหนอนละเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก วันนั้นเอากบยางไปขาดครับผม แล้วก็ขาดแบบโง่ๆด้วยนะติดกิ่งไม้ฮะแล้วก็ดึง เหนียวจัดไง ติดแน่นจัดก็เลยขาดไปทั้งช็อกเลย ผมก็เลยแม่งไม่ต่อช็อกละกูตกหนอนก็ได้วะ ก็เลยมาเป็นเดินหนอนเท็กซัสนะฮะ น้ำลึกช่างมันตะกั่ว3 กรัมขอน้อยๆหน่อยเนาะเผื่อตัวใหญ่มันไม่ค่อยมี แล้วก็มาลุยกันเลยครับน้ำก็ลึกด้วย หลุด เชยไปไหนแล้ว ลงปุ๊บเอาปั๊บ ไม่ ต้องไปฝึก skipping แล้วมั้งถ้าจะซ่อนในป่าขนาดนี้ ทีนี้แหละมึงตัวแรกหลุด กลับบ้านเลยไหม กัดเลยอ่ะลงปุ๊บกัดปั๊บเลยอ่ะ ไม่อยากส่งอ่ะตรงนั้นอ่ะไม้เพียบเลยอ่ะ ส่งไปแล้วก็ได้ติดอีกอ่ะ ตัวไม่ใหญ่ น่าจะสัก4 ขีด 5 ขีด อยู่ในนั้นอะตียังไงวะ ไม่ถึง เอาใหม่เอาใหม่ ได้อยู่มา โดนละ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 ไปละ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  เตรียมวัดนะ ขาดครับไอสัตว์เอ้ย มา วัดใหม่ละ ไม่ขาด รอบแรกหลุดรอบสองขาดอะไรกันครับเนี่ย พลาดสองแล้วนะพลาดสองตัวติดแล้วนะ บอกแล้วถ้าตัวแรกหลุดนะ ตัวสองเตรียมตัวเลย น้ำใส ใช้เหยื่อใสๆก็ได้วะ สาย 1.5 เองมั้ง วัดอย่างเมื่อกี้ก็ขาดเลยมั้ง ใช้มานานแล้วมันก็เสื่อมสภาพเนาะ โดนเลยไหม ฟองขึ้นนั่นน่ะ อยู่ ย้อนว่ะ โอ้ยตัวจดลอด อย่างน้อยก็รอดแห้วละบ้า ตัวจดลอดจดลอด เฮ้เฮ้เฮ้ รอดแล้วครับผม หนอนยางไม่ผิดหวัง รอดแล้วไซส์จิ๋วๆ ก็ยังดีเนาะเดี๋ยวเราไปปล่อยกันดีกว่า ไป จบ ตัวเล็กเกิน